สวัสดีครับทุกๆคน มาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มาพบมาเจอกัน ออกก่อนเลขเด็ด ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวยให้มีโชคมีลาภ ให้เฮงเฮงปังปังนะครับ วันนี้จะได้มาดูรัฐบาลนะครับ หลังจากที่ให้ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเป็นชุดรวยนะครับ วันนี้ก็จะได้ดูนะชุดของกรกาฬสินธุ์นะครับ นะฟันเด่นตัวเดียวนะครับ จะได้พบได้เจอนะครับนะจะได้เจอนะครับ แล้วก็ ฝาก แจ้งผลการรับฟังให้ทราบด้วยนะครับ ทุกคนว่าภาพนะเป็นแบบไหนชัดไหมนะครับ สบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวทุกๆคนครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ วันจันทร์จันทร์พุธศุกร์นะครับ แนวทาง ตำลาวบ้านเฮานะครับนะเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ แล้วก็ สวัสดีพี่น้องปองปายทั้งบ้านเฮาทุกคู่ทุกคนครับ มาพบมาพ้อครับกรกาฬสินธุ์นะครับ ลูกหลานบ้านเฮาครับนะตัวเป็นๆนะเขามาเบิ่งแนวทางทาง พี่น้องสปป.ลาวแล้วก็แนวทางรัฐบาลนะครับเพื่อเป็นแนวทางซื้อ ลอตเตอรี่พี่น้องนะ ว่า มันเป็นจังใดนะครับเนี่ย เขามาเบิ่งนำกันนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ที่รักทั่วประเทศมาพบมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับนะในเพจออกร เลขเด็ดนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 22 นะครับ พฤศจิกายน 64 นะครับตัวจริง ตัวเป็นๆนะครับช่องทางนี้นะครับ แล้วก็ ฝากแจ้งผลหน่อยนะครับ มันเป็นแบบไหนเนาะนะระบบชัดไหมอยู่แถวไหนกันพี่น้อง แจ้งนะครับแจ้งผลการรับฟังน้ำเด้อพี่น้องภาพ ชัดเสียงชัดปะนะครับ อันนี้จากพี่น้องสปป.ลาวเนาะพิมพ์ว่าสบายดีเนี่ยสบายดีนะซื้อไว้อย่างเนาะตรงซื้อทางสปป.ลาวนี่สิอ่านยากจักหน่อยเนาะ <laughs> ซื้อแยมหรือซื้อแฮมเนาะนี่เนาะครับ ตัวหนังสือวัดเนาะมันคือภาษาไทยนะครับ สวัสดีครับคุณมารีนะคุณศิริรัตน์นะอยู่แถวไหนเนาะนะครับ ชัดไม่เอ่ยนะ ดีครับคุณสุนันทา คุณเฉลิมพรนะครับ แชร์ไปเฟซตัวเองนะครับ ไว้ดูนะครับ อยู่ปาจีนชัดเจนเนาะสปคุณเฉลิมพรอยู่ พี่น้องทั้ง ฝั่งโขงเนาะสปป.ลาวนะครับเขามาเบิ่งนำกัน อยู่ปราจีนก็ชัดเจนนะครับ นะคุณวีอยู่สัตหีบก็ชัดเจนดีเนาะ คงจะหมดแล้วมั้งฝนเนาะแต่เมื่อวานนะครับแปลกมากตั้งแต่เช้านะช่วงบ่ายก็ ยังตกอยู่ <laughs> ใกล้ปีใหม่แล้วก็ยังตกอยู่นะครับมันก็เป็นยังไงนะครับแปรปรวนอยู่อากาศช่วงนี้นะครับ เข้ามานะครับตอนนี้บางคนก็ยัง ทำงานยังไม่เลิกจริงๆแล้วก็ 5:30 น.น่าจะเลิกนะครับบางหน่วยงานก็ประมาณ 6 โมงนะครับ บางคนก็ กำลังจะเดินทางก็ฝากแชร์ไปในเฟซตัวเองนะครับไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับไปดูย้อนหลังเดี๋ยวจะได้ดู รัฐบาลด้วยนะครับรัฐบาลบางคนก็ ยังไม่เห็นนะครับแต่ก็ไล่ให้ไปครั้งก่อนน่าจะเป็นใบฟ้านะครับสูตรใบฟ้าจะได้เด่น2ตัว เดี๋ยวสูตรก่อนกระสินนะครับงวดที่แล้วนะ หลักร้อยก็เข้าหลักหน่วยเข้านะครับหลักร้อยเจ็ด หลักหน่วย1นะครับเน้นเลยนะ สายด่วนก็41นะครับในห้องนะ741นะออก761นะครับก็ เอาใหม่นะครับงวดนี้ เสียดายนะครับเสียดายมาก จัดหนักเลยนะครับ เลขชน ตรงเลขฝันด้วยนะครับ งวดนี้ก็ ดูนะครับจาก สถิตินะครับใครที่ตาม นะเลื่อนดูในเพจนี้นะครับเดิมทีอ่ะคือเพจกรกสิน FC นั่นแหละนะครับยังน่าจะยังไม่ลบอยู่ของเก่า นะครับงวดวันที่1 ธันวาคมเลขอาจารย์ออก นะเข้าบนล่างนะครับแตกเด้งนะแตกเด้งเด้งเลย นะนี่ครบรอบของมันแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ อย่าไปสับสนคำว่ากรกสินที่เขียนลายมือนะครับ นะจำไว้ตลอดนะครับที่เขียนลายมือพอออกมาเนี่ยจะถูก3ตัวตรงๆแล้วก็2ตัวตรงล่างตลอด เวลาให้คนละเรื่องนะครับนะอย่าไปสับสนนะครับ กรกสินจะไม่เขียนลายมือนะครับเนี่ยแจ้งอยู่ตลอดนะครับเขียนครั้งสุดท้ายเมื่อ เนี่ย สิงหา63นะครับ16 สิงหา63นะครับนอกนั้นไม่เขียนอีกนะครับเพราะเอาไปปั่นกระแสหรือเอาไปทำให้สมาชิกสับสนหรือไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ จะเป็นถล่มเจ้ามือหรือเม็ดเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่นะครับที่เกลื่อนตาม กลุ่มต่างๆนะนั่นคือของปลอมทั้งนั้นนะครับอย่าไปสนับสนุนนะกลุ่มมิจฉาชีพนะเพื่อจะไปเข้า ลิงก์สมัครนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะบางช่อง channel ก็ยังไปหลงเขาอยู่นะครับ และเปล่า ประกาศมาหลายครั้งบางคนก็ไปหลงว่าโอ้ยเข้าดีถึงไปปลอมก็เข้าคุณไม่ได้ติดตาม พอหวยออกคุณก็แคปไว้สิครับเขาให้ตั้งแต่วันหวยออกจนวันหวยออก มันคนละตัวกันนะครับที่เข้าตรงๆ <laughs> คือเขามันคนละเรื่องนะครับคนละเรื่องเลยนะคนละเรื่องเลย นะครับคนละเรื่อง เก็บไว้หมดนะครับสมาชิกแคปให้มาก็จะถามไม่ใช่ของอาจารย์ไหมนะให้วันละตัวยังไม่ถูกนะครับพอหวยออกมาปุ๊บโอ้ย3ตัวตรงๆบน นะตรงเลยนะครับไม่ใช่ตัวแล้วก็ล่างตรงๆทุกครั้งนะคนมาเห็นโอ้ ใช่เลยก็ตามนะจะทำให้ เสียเงินเสียทองกับเขา หรืออาจจะหลอกเข้าไปสมัคร กดลิงก์นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวจะเสียหายเดี๋ยวจะ หาว่าไม่บอกนะครับจะฝาก นะครับ คุณศิริรัตน์แชร์สองเฟซค่ะโอ้ขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยนะให้เฮงให้ปังสปย่อมาจากสมุทรปราการโอ้ยนึกว่าสปป.ลาว <laughs> สมุทรปราการย่อมาเป็นสปเหรอครับสป สปกน่าจะเป็นสันเนาะสปสมุทรปราการก็หลงอยู่ว่าคงไม่กล้าพูดเลยเป็นสปเฉยๆมั้งนะที่ไหนได้เป็นสมุทรปราการเนาะ <laughs> ก็ยังว่าอยู่นึกว่า พี่น้องสปป.ลาวนะมีย่ออีกเนาะมีย่อ สมปสมกยังสันกสิวาอยู่เนาะสมุทร <laughs> สป นึกว่าพี่น้องทั้งสปป.ลาวเขามาเนาะ มาจากหัวลำโพงนะสวัสดีครับคุณนัทมาจากไหนเนาะหัวลำโพง <laughs> เอาวันนี้นะครับต่อไปนะครับรัฐบาลนะพิมพ์รัฐบาลนิดนึงนะครับจะให้ดูรัฐบาลสูตรกรกระสินนะครับเห็นเฉพาะในห้องไลน์ นะครับห้องไลน์วงกลมให้นะครับให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าสูตรนี้ อาจารย์จะไม่วงกลมให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะวางสนุกตัวเองแล้วสมาชิกก็จะหาซื้อยากพอเปิดมาเนี่ยเดี๋ยวเลทลดเดี๋ยวมันอั้นนะจะให้รวม เพราะว่าสูตรของกรกระสินไม่ได้ตัวเดียวกัน บนล่างได้ตัวเดียวกันนะครับเลขเด่นเลขรูดเนี่ยนะ ถ้าใครอยากจับ นะครับสังเกตเลขของอาจารย์สังเกตชุดรวยหรือชุด3ตัวใบฟ้านะครับมันไม่ต่างกัน เหมือนกันทุกประการนะครับอาจจะต่างกันแค่ ชุดหนึ่งนะส่วนมากเนาะ ชุด3ตัว3หางเนี่ยนะส่วนมากจะต่างกันชุดหนึ่งหรือทั้งหมดอาจจะ บางครั้งเหมือนกันหมดอาจจะต่างกันแค่หลักร้อยชุดเดียวอย่างนี้นะครับ สังเกตนะใบฟ้าก็ให้แล้วนะครับอาจารย์จะไม่เทียบเคียงให้ทุกคนพิมพ์รัฐบาล อันนี้เป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่ามาแน่นอนนะ สูตรนี้ งวดที่แล้ว ยังนึกเสียดายนะครับทุกคนมันปักหลักมาหมดเลยนะครับนะปักหลักมาหมดเลยหลักร้อยก็มาหลักหน่วยก็มาเขายกหลักร้อยขึ้น7แล้วดีใจแล้ว <laughs> ที่ออกอยู่เลขหน้านะครับ รัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยนะประจำงวด วันที่1 ธันวาคม 64กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ ชุดรวยเดี๋ยวเอาไว้ อาจารย์ก็ยังไม่เอาลงในห้องไลน์นะครับ ให้เฉพาะแนวทางล่างกับชุดรวมนะ จะให้ก็คือให้ปุ๊บเล่นได้ปั๊บนะครับเพื่อจะไม่ได้ไม่สนุก สมาชิกและตัวเองนะคนที่ให้ก็เล่นนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าให้ก่อนตัวเองยังไม่กดแทงเนี่ย มันเลทมันลดนะครับมันเลทมันลดนะจะ ให้ไป ชุดรวมนะครับรัฐบาลไทย ตามนี้นะครับอยู่ในนี้แหละนะครับไม่ว่าบนมาล่างสังเกตเอาใครชอบตัวไหน เด่น9เท่านั้นนะครับบนล่างเลย นะครับ เห็นใบฟ้าแล้วก็ไปเทียบเคียงก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวชุดรวยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ชุดรวยก็ประมาณวันที่25 26ที่เขาเปิดระบบออนไลน์ หวยออกวันที่1นะครับ อันนี้ แนวทางรัฐบาลนะครับ วันที่1 ธันวาคม 64ตามนี้ เล่นง่ายนะครับไม่ว่าบนหรือล่างไม่ต้องถามเลย อาจารย์บนหรือล่างอันนี้คือเป็นสูตร ที่มันเดินดีนะ อย่าจะไปเข้ากับหลักร้อยที่ เด่นเด่น7เหมือนงวดที่แล้วหลักร้อยของอาจารย์ก็ไม่พลาดนะครับ3หางอาจารย์หลักร้อยอยู่2หาง นะครับงวดที่ผ่านมา ก็คือมั่นใจหลักร้อย7นะครับ เห็นแล้วเนาะประมาณนั้น หลักร้อยงวดที่แล้วอาจารย์ให้ไปอยู่2หาง นะครับจาก3หางนะครับหางแรกก็คือ741นะทุกคนน่าจะจำได้ และหางที่2ก็คือ749นั่นแหละแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มันหลักร้อยก็คือ5เอาไป547นะงวดที่ผ่านมา แต่งวดนี้ ไงก็ยังนะครับยังไม่เปิดเผยให้จบนะครับ นะยังไม่เปิดเผยในชุดรวย นะครับ จนกว่าวันที่ 25 26 นะครับ นะประมาณนี้เนาะแชร์ไปไว้ดูนะครับทุกคนนะ และอย่าไป สนใจอย่าไปสับสนกับที่เขียนลายมือเป็นกรกาฬสินธุ์นะครับ ไม่มีนะครับ อันนั้นคือของปลอมนะ ฝากด้วยนะครับ อย่าไปให้ความสำคัญ และไปรอดูหวยออกวันที่ 1 พอวันที่ 2 มาคุณจะเห็นว่าไอ้ที่เขียนลายมือกรกาฬสินธุ์จะเข้าเต็มๆทุกครั้งทั้งบนทั้งล่าง <laughs> นะครับนะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะหลอก ทุกคน นะครับ แบบนี้ตลอดนะ ให้ อย่างนะผลออกอีกอย่างตลอดนะครับ นะเห็นกันแล้วเนาะนะ ขอให้ทุกคนนะ โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับ เดี๋ยวค่อย เจอกันนะ วันที่ 26 น่าจะเป็นวันดีด้วยนะครับ วันศุกร์ นะครับวันศุกร์ก็เป็นวันดีของอาจารย์นะครับ วันศุกร์เดี๋ยวจะไปรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน เดี๋ยวจะบอกนะครับ ตัวดีตัวเด่นอะไร วันศุกร์นะรับสมาชิกใหม่ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ เจอกัน